ใจ
อยากให้เล่าหน่อยครับว่าช่วงที่แบบว่าโอ้โหมันมันตายไปร้อยกว่าต้นเนี่ยเราตอนนั้นเราแก้ปัญหายังไงบ้างตอนก่อนก่อนเจอนะก่อนเจอไร่เทพ
ทำทุกอย่างเอาปุ๋ยสารพัดปุ๋ยมาใส่ก็ไม่ไม่ฟื้น
อืม อืม อืมเห็นว่าเอาอะไรแพงๆมามาใส่
ไม่ไม่ฟื้น
เออที่เป็นอะไรนะกระปุกกระปุกใหญ่ๆเลยอ่ะ
เออกระปุกใหญ่ๆไม่ฟื้น
อ่า
กระปุกละห้าร้อยหกร้อยเป็นพันก็มีไม่ฟื้น
อ่าครับผม
เอาไร่เทพมามาราดประมาณเจ็ดวันก็มันเริ่มเขียวมาแตกมานิดหน่อย
ครับ
พอสี่เดือนก็ดูดิพุ่มใหญ่ขึ้นมาแล้ว
ครับแล้วพี่เป็นฉายผสมยังไงเห็นบอกว่าพี่เป็นฉายเป็นคนผสมเองเลยตัวไร่เทพ
ก็น้ำสองร้อยลิตรสองสอง
ครับ สองซอง
สองซอง
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่
และอันนั้นอันนั้นฝาหนึ่ง
อ่าโดดินเทพ
ให้มันให้มันเข้ม
อ่า
เออ
อ่าแล้วใครเป็นคนลดครับ <laughs> ใครเป็นคนฉีด <laughs> คนนี้ <laughs> อา
เป็นคนฉีดต้องถามคน่ฉีด
she mix and and you are you uh, take care เนาะ
Yeah, it's the yeah.
อ่าโอเค